ขวางอะไรก็กำลังจะเข้า
เฮ้ยแล้วผมว่ามันจะเข้าพี่ชะลอทำไมเนี่ยข้างหน้าก็ว่างพี่ไม่ไปอ่ะ
ก็กำลังจะเข้ารีบเหรอ
เออผมรีบอ่ะพี่เอาปะล่ะ
อ่ะ
เอาเอ้ยเราสั่งเพลงเร็วๆดิ
อ่ะ
เดือด
เฮ้ยมีอะไรวะเนี่ย
ไปดิพี่พี่ขวางไหมอ่ะ
ขวางอะไรก็กำลังจะเข้า
เฮ้ยแล้วผมว่ามันจะเข้าพี่ชะลอทำไมเนี่ยข้างหน้าก็ว่างพี่ไม่ไปอ่ะ
ก็กำลังจะเข้ารีบเหรอ
เออผมรีบพี่
รีบรีบไปไหนอ่ะ
ผมรีบอ่ะพี่เอาปะล่ะ
อ่ะเอาเอาจริงเปล่า
เอาเอาปะล่ะได้นะ
เอาแล้ว ขับตามมาขับตามมาดีกว่ามามานี่มา
ได้ มาดิกลัวที่ไหนอ่ะ
ไอสัตว์แม่งปากดีที่ไหนมันโดนมาดิข้างในเลยมา
ดีกลัวที่ไหนอ่ะ
นักเลงนะบีบแต่จังเลยมานี่มามานี่มา
กลัวเหรอได้หมดอ่ะ
ไอพวกบีบแต่บีบแต่ใส่นะ มันต้องโดน
ได้หมดอ่ะ ได้หมดอ่ะ
กูช่วยไป
กลัวที่ไหนอ่ะ
Please do not speed. ไม่มีอะไรกันนะพี่
ฮะบีบแต่ใส่กูไงต้องโดน
ได้หมดอ่ะ
ได้หมด เอาขอรู้หน่อยขอรู้หน่อย
เอาเลยเหรอจริงเหรอ
เอาจริงดิ รออะไรอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าการบีบแตรบนท้องถนนปากดีบนท้องถนนนะมันได้เหมือนการขึ้นต่อยบนเวทีจริงนะผมเดี๋ยวเจอกันด้านคุณพวกเราเนี่ยด้านคุณพวกเราเนี่ย
หน้านี้หน้าเดิมนี่แหละ
ฮะ
หน้าเดิมนี่แหละ
คำพูดคำจานี่ได้แต่
เฮีย กวนต้นตีนด้วยเดี๋ยว
โอเคครับครบสามนาที
เฮ้ยปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน
เอาเขาเอ้ยเขาสั่งเพลงเร็วๆดิ
อ่ะ
เดือดเดือด
แม่งด่าพนักงานกูด้วย
เดือดจัดอะโอ
อ่ะ
โอเคครับสากลนะครับหนึ่งยกสามนาทีไม่ต่อยหลังหัวไม่ต่อยท้ายทอยนะครับไม่ต่อยใต้ก่อนอ่าเข็มขัดนะครับโอเคไม่เป็นนักกีฬาพร้อมเตรียมตัวคุณนนท์ครับบอส
เอาดิบีบแต่เหรอ
โอ้ย แต่โอ้
บีบแต่เหรอฮะ
ย
บีบแต่เหรอ
ความมึนหน่อยพี่
เอาดิบีบแต่เหรอบีบแต่เหรอตะกิดเหรอฮะ
เล่นดิ
บีบแต่เหรอฮะบีบแต่เหรอบีบแต่บีบแต่เหรอฮะบีบแต่เหรอบีบแต่ไม่ลงอีกไม่ยังอีกยังไม่ลงยังไม่ลงอีกเอาการออกไปยังไม่ลงอีกยังไม่ลงอีกยังไม่ลงอีก
โอเคครับพร้อมแล้วครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพอแล้วครับพอแล้วพอแล้วพอแล้วครับไหวไหมครับพี่ไหวไหมครับอีนับก่อนครับหนึ่ง
แน่ใจไหม
สองสามสี่ชูลงครับ ไหวไหมครับ ไหวครับชกจะได้เลิกบีบจะได้เลิกบีบแต่
ลงเลย
บีบไม่หยุด
ลงเลยลงเลย
ไหวไหมพี่
โอเคครับผม
โอเคครับ
จุดจดสายห้าครับผม บอกไว้ก่อน บนท้องถนนกับบนเวทีไม่เหมือนกันนะผม